เออ
ป้าเปิดเลย
เฮ้ย
YimYam TV สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ จะมาเล่นเชือกลุ้นโชค
ของขวัญคริสต์มาสนี่เลยค่ะ
อ๋อ
มีแปดกล่องนะคะ
ใช่ค่ะมีแปดกล่องนะคะ
โอ้
ก็จะได้คนละสองกล่อง
แต่ละกล่องจะมีของซ่อนอยู่ข้างในนะคะ มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
เออ
เรามาลุ้นกันนะวิธีการเล่นง่ายๆเลยเราจะมีเชือกให้แปดเส้น
แค่ดึงเชือกค่ะ
แล้วเราก็ดึง
นี่คือของขวัญนะครับที่เราห่อแต่ละกล่องดูดิไม่เหมือนกันเลย
ทำไมตอนนี้แม่ปุ๋ยกำลังดึงเส้นเกิน
ถึงแม้เรารู้นะ ว่าเชือกเส้นไหนกล่องไหนแต่เราก็ไม่รู้ว่าของข้างในคืออะไรด้วย
มา
อ่ะ
โอ
อันดับแรก
วานา
ป้าก็ทำได้สิ
ย
อ่ะให้ยิ้มแย้มเริ่มก่อนเลย
โอวานายออก
หนูแย้ม
หนูแย้มคนที่หนึ่ง
ยำยิงเย้าปากกระเป๋ายิงฉุบ เน่
แม่ปุ๋ยคนที่สองค่ะ และหนูยิ้มคนที่สามนะคะ
ป้าคนสุดท้าย
โอเคแย้มจะเลือกเส้นไหน
เส้นนี้
อ่ะ
เส้นนี้นะ
แม่ปุ๋ยเตรียมตัวจับดึง เฮ้ย มันเน่า โอ
คือ้เลมอนเหรอหรือว่านาว
ย
ไม่
นะ
หนูแย้ม
อุ้ยเปรี้ยวเลย มาเลย
เอ
แอร์ค่ะทำเอง
้ย
มาค่ะ
พอเป็นไง เปรี้ยว
เปรี้ยว
ขมด้วย
ขม
อ่ะแม่ปุ๋ย
ต่อไปแม่ปุ๋ยนะคะ ขอเส้นนี้แล้วกันค่ะ
อ่ะลุ้นนะ
อันไหนนะ อันไหน
นี่ เร็วๆ
เฮ้ย
เปิดเปิดเปิด
อะไรอ่ะ
ลุ้นด้วยกันหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
แม่ปุ๋ยได้เงิน
เป็นเงินเลย
แม่ปุ๋ยได้แบงค์พัน
โอ้
ยืมเส้นนี้นะคะ ดึง
เฮ้ย
เฮ้ยเอานะหนึ่งสองสาม
หนูยิ้มต้องเปิด
ไข่
ไข
เหร่อ
ได้ไข่ต้ม
โอ้ เออทำยังไงอ่ะต้องแกะกินแล้ว
อือ
อุ้ ยได้ไข่ต้ม
ทำไมอะปุ๋ยได้ของ ทำไมมันเหมือนยังไม่สุกอ่ะ
แม่ปุ๋ยได้ของเด็ดเลยอ่ะ
โอ้ย
ยังไม่สุกเลย
อ๋อเป็นไข่ออนเป็นไข่แบบไข่ออนเซน
ไอออนเซนกินได้อยู่สุกสุกสุก
กินแค่ด้านที่สุกดิ
อ่ะนะ
กัดกัดตรงที่
อืม
เออได้ไข่ต้ม
อืม อืมอร่อย
อร่อย
ต่อไปพ่อบอม
เอาแล้วนะ
เส้นไหนดีคะ
เออมันเลยกึก ซุป เส้นนี้แหละ
ก็ต้องดึงบน
เราดูนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอายัง
โอเค
นี่
อันไหน
กล่องนี้อันไหน
เออ
ป้าเปิดเลย
อะไรนะ
หนึ่งสองสาม
ลุ้น หนึ่ง
อ้า
ป้าต้องล้างจาน
พ่อบอมได้ เขาเรียกว่าอะไรฟองน้ำล้างจาน ล้าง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 
อ้า
อ่ะเอาละนะ
อย่าลงอย่าลง
ใจเย็นๆอย่าพึ่งนะ
อย่าลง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 กัน
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ เหลือสี่กล่องอันนี้ค่ะทุกคนเอาไป
ดึงเลย
ดึงช้าๆดึงช้าๆดู
เลยดึง ดึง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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อ้า
มันฝรั่ง
โอ้
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
ได้เงินเท่าไหร่
ย
หนึ่งร้อย
หนึ่ง
มันเจาะรูแล้วก็เสียบอยู่ข้างในยังงงว่าคืออะไรเอามือเสียบเข้าไปดู
โอ
เฮ้
้
ยิ้มยังงงเลย
ย มันคือมันฝรั่งตอนแรกคิดว่าโอ้ยได้แต่มันฝรั่งฮะ มาดูอีกทีนึง
หาดูไหมมันมีเงินข้างใน
เงิน ซ่อนอยู่ในรูมันฝรั่ง
เงิน
เฮ้ยจริงเหรอเงินจริงเหรอเขาดูเลยจริงหนึ่งร้อยบาท
ตามไหม
ตามแม่ปุ๋ยนะครับ
นะคะ มาสามอันนะ
เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
เอานี้ก็ได้ค่ะเอานะ
อ่า ถึง
นี่
ถึง
ดึงดึงดึงเลย
เฮ้ย
อุ้ยทำไมมันหนักอ่ะ
อ่า
เอ้ย
ได้อะไรอ่ะทำไมมันหนัก
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
หรือว่าจะเป็นเงินปึกใหญ่
เอ้
ไม่ใช่
ยลุ้นลุ้น
ความหนัก
หรอกไม่เชื่อ
ลุ้นลุ้น
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ ก้อนหิน ไหนขอโทษหน่อยดูหน่อย แม่ปุ๋ยได้ก้อนหิน
ก้อนหิน
โอ้แต่คุณได้เงินไปหนึ่งพันเลยนะ หนูยิ้มนะจะได้กล่องนี้หรือกล่องนี้ลุ้นกัน
ดึงค่ะ
ไหนอะ
อันนั้น
โอ๊ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขนมขนมเห็น
ใช่เหรอเดี๋ยว เฮ้ย โอ
โอ้
้
คืออะไรเนี่ยคืออะไรขอดูหน่อย
เยลลี่
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
โอ้ เยลลี่ยาวหนึ่งเมตร
โอ้หนึ่งเมตรเลยเหรอ
โอ้ แกะแกะเลยแกะเลย
โอ
เหลืออันสุดท้ายของใครอ่ะของพ่อบอมหยิบเปิดเลยไหม
้ อย่าพึ่งนะ
เดี๋ยว จับเลยนะ
ไม่ดึงให้
โอเค
ไม่ใช่ว่าได้ยี่สิบบาท
ใจเย็น
ฮะ
ดึง
ฮะ
ดึง ดึง ดึง
มันตกแล้ว
โอ้
โอ้โห
กินหน่อยนะ กินนะ
กินนิดหน่อย
เป็นเยลลี่เรนโบว์ค่ะ
โอ้โห
ยาวหนึ่งเมตรเลยนะ
ว้าว
ว้าวเอาพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนพักไว้ก่อน
อืมดูสิว้าว
ท้ายท้ายสุดของพ่อบอม
นี่มาลุ้นกัน
เอ้ ยอะไรอ่ะ
ต้องของดีแน่เลย
หุยเบาหรือนักเบาหรือนัก
ไม่รู้เลยอ่ะหนึ่งสอง โอ้
อยากได้
โห
อะ
ปืนพลุค่ะ
เย
ขอได้เปล่า
อ้าว
ขอได้ไหมขอได้ไหมขอได้ไหม
อ่ะให้หนูยิ้มหนูแย้มคนละดึง
โอเค
อ่ะมาอยู่ใกล้ๆเร็ว
วิธีการเล่นยังไงนะใครจะโชว์คะ
ยิ้มยิ้มแย้ม
อ่ะปะดูด้วยกันก็ได้นะคะ
อ่าอ่าอ่าช่วยกันช่วยกัน
มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีหลอดอยู่ตรงติดอยู่ตรงนี้แล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เป่า
แบนๆมาเนาะ
อ่ะลองดู
โอ้
หุย
แล้วก็บีบ
ว้า
เย้
ว อุ้ยสนุกเนาะ
อ่า
น้องๆทางบ้านนะคะสามารถทำแบบแม่ปุ๋ยเอาไว้เล่นตอนคริสต์มาสได้นะคะก็หาของที่ใส่แล้วก็เอาแก้วห่อของขวัญแล้วก็มีถาดแบบนี้เลยนะคะ
ครับ อ่า โอเค
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเอ้ยอย่าลืมเห็นไหมหนูยิ้มหนูแย้มพ่อบอมแม่ปุ๋ยใส่เสื้อสวยๆแบบนี้จากร้านพิมพ์ที่นะคะ
ดูเสื้อสิ ยิ้มโชว์หน่อยยิ้มโชว์หน่อยยิ้มโชว์หน่อย ยิ้มโชว์ ร้านของหนูยิ้มหนูแย้มเองนะครับใครอยากได้
ใครยังไม่มีเสื้อใครหาเสื้อคริสต์มาสก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายใครสั่งซื้อเสื้อใครอยากได้เสื้อลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย